สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการหาธาตุกันนะครับผมธาตุคืออะไรธาตุคือ นี่ครับผมคือตัวที่เราทำมาจากผงธาตุกับคริสตัลหินโซแล้วก็ผงฟิวชั่นนะครับถามว่ามันเอาไปทำอะไรล่ะเอาไปทำของอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ อันนี้นั่นเองนะครับธาตุเพิ่มขึ้นที่เราเอาไปใช้หวดอาวุธกันนั่นเองนะครับผมหลายๆคนอาจจะแบบว่าประสบปัญหาในการหาไอ้เจ้าธาตุอันนี้มาใช่ไหมครับเพราะว่า ไอการทำธาตุเพิ่มขึ้นเนี่ยใช้ธาตุแล้วก็ยังใช้คริสตัลหินโซอีกแต่ว่าในการทำธาตุเนี่ยก็ยังใช้คริสตัลหินโซอีกด้วยแล้วคริสตัลหินโซเนี่ยเรียกได้ว่าจำเป็นมากๆเยอะมากๆนะสำหรับ patch นี้นะครับผมหลายคนก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้อยู่เราวันนี้เราจะมาดูวิธีการหาได้เยอะๆกันนะครับผมนั่นก็คือเปิดนี่เลยครับผม Dragon Express และไปที่หมวดนาริวตรงนี้นะครับนี่ครับผมถุงธาตุของนาริวนะครับผมแลกด้วย1นาริวโกนะครับหาได้จากไหนหาได้จากการเดิน quest เนื้อเรื่อง50ที่มาใหม่ใน patch นี้นะฮะก็จะได้มา 2-3 เหรียญนะครับหรือว่าจะเอานาริว silver มาฟิวชั่นกัน25เหรียญก็ได้นะครับผมเชื่อว่านาริว silver หลายๆคนเนี่ยน่าจะเหลือกันบานตะไทยเลยนะหลายๆคนก็อาจจะแบบเอามาแลกไอ้ขวานอลงการเงินนี่ทีละ5 silver เพื่อเอาผงธาตุไปทำธาตุอีกทีนึงบอกเลยว่าเปลืองครับเอามาแลกนี่ดีกว่าครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันได้อันละเท่าไหร่นะครับไอถุงอัญมณีนี่ไม่ต้องแลกนะครับมันจะออกมาเป็นเพชรครับเพชรก็คือไอ้เจ้าอันนี้นะฮะเอาไว้เกี่ยวกับเครื่องประดับนะฮะซึ่งอันนี้ยังไม่ต้องใช้งานมันนะฮะทีนี้เรามาดูกันครับผมว่า1ถุงได้เท่าไหร่นะครับผม ซื้อออกมา ใช้1นาริวโกนะครับผม เปิดออกมา โป้งนี่นะครับผมเห็นมีคนบอกว่าสุ่มได้10 ถึง 15 ธาตุนะครับบอกเลยว่ามหาศาลบาตาไทยมากๆนะครับเหลือกินเหลือใช้กันเลยทีเดียวเท่านี้คุณก็จะมีผงธาตุเหลือไว้คราฟของนะทำไอ หินล้ำค่ามากมายไอหินล้ำค่าอะไรนั่นนะครับไปนะครับผมแล้วก็ผงธาตุนี่ก็จะไม่ต้องมาทำธาตุนี้แล้วนะเรียกได้ว่าเอาไปหวดอาวุธกันได้รัวๆเลยนะครับผมโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่ทราบนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม ZicKarr นะครับถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม